เมื่อวานนี่จักฮอกเมื่อวานนี่
บ้านได้60ห่อบาทนี่ห่อละ2เหรียญเหรียญละ32บาท
เออ เป็นเงินจักบาท
เป็นเงินไทยนั่นถือห่อละ64บาท
ปาด มันได้จักบาทเมื่อวานนี่คู่ลองคู่มึงดู
คูณเงินฝรั่งมันก็ได้100กว่าเหรียญ
บาทเป็นเงินไทยล่ะ
3,200พุ่นแล้วเงินไทย
มือเดียวนั่นนะ
มือเดียว
โอ้
อย่างนี้ผู้ใดบ่อยากมาก็ฟ้าวมาเด้อคันมีอาชีพเฮ็ดขนมขายเฮ็ดอาหารดีๆนั่น
เออ
เมกเงินได้มื้อละ 3,000 4,000 พุ่นเด้อ
ว้าถั่ว
พ่อตาหน่วยอัน
เออ
พ่อตาหน่วยบ่ได้เฮ็ดขนมแต่พ่อตาหน่วยขายตัง
ตังหน่วยหนึ่งจักบาทนั่นน่ะ
ตังหน่วยหนึ่งใส่ใหญ่ก็20เหรียญ20เหรียญก็
เออ20 ดอลลาร์
20ดอลลาร์ก็600ตังหนึ่ง
ปาดเฮ็ดมื้อละ2ตัว
เออมื้อ
หาเงินพอเยหาเงินมื้อละ600
เออบาทนี้ ได้ทิปอีก20เหรียญเป็นเท่าไหร่
นั่นพ่อใหญ่มาฮอดอ่ะ พ่อใหญ่มาฮอดแล้ว
สู้ๆอีว่าไง
มื้อนี้เขาสิมาไสนี่
โอ้ยพา
มาโดนน้ำอีกแล้ว
ได้ประตูน้ำเป็นจังได
มาตัวน้ำอีกแล้วมื้อนี้ เออมื้อวานนี่เป็นไงวานนี่
ว่าเมื่อวานสู้คลื่นบ่ได้คลื่นหลายให้มันสิซัดลงไปทะเลนี่ไง
เออ
มื้อนี้บ่มีคลื่นสิ
มื้อนี้สิไข่จักหน่อย คลื่นบ่แห้ง
คลื่นบ่แห้ง
โอ้ยน้ำใส ว่านมีแต่เป็น ตะไคร่
ว่าเป็นติไข่ มื้อนี้น้ำใส
นี่น้ำใสเมื่อวาน
นี่เนี่ยมันจังตากแดดว่างอยู่เดียว
เออ
ใส่ตาราง
ว่านยางลงทะเลยามใดก็ขึ้นตีขึ้นทั้งฟัง เออสิลงไปลึกก็ย่านขึ้นดูด
คลื่นดูดแห้งไหวน้ำบ่เป็นตายแน่ไม่ใช่สีว่ะ
เออ โอ้ข้างนอกงามบ่ตาบนน่ะอันย้ายทะเลมีสีถอดแว่นนู่นน่ะทะเลสีหยังเนี่ยนั่นน่ะ ทะเลสีหยังเนี่ย
สีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินมี3สีหมดเลย
ฟาดที่โทษทะเลบ้านเฮามีจักสี
มีสีเดียว
มีสีเดียว
อันนี้มี3สีปุ่นบานในเรือเบิ่งที่พี่น้องเต็มตีบเต็มแดด
ทะเลอเมริกามี3มีนับสีบ่ได้
นับสีบ่ได้แนวงาม
ใส่ลองใส่แว่นเข้าไปดูเบิ่งมันสิเป็นสีใดบัดนี้
ๆบาทเด้อ
เออ
ป้าตัวแห้งงามให้เด้อบาท
เปลี่ยนสีพร้อม
สีน้ำเงินก็มีบาท
สี
เปลี่ยนสีสีน้ำเงินสีม่วง
โอ้พุ่นน่ะ ขากบ่ขากบ่ ลองเอาตีนไปจุ่มมันด้วยน่ะมันเป็นไงน่ะมันเย็นบ่ทะเลนี่
เดี๋ยวก่อนคือ
เออเป็นไงทะเลเข้มบ่
เข้มแล้วเนาะ
ว่าเป็นทะเลอเมริกาบ่เข้ม เออโอ้ตาเขาหาปลาตาเขาเจ้าเก็บหอยบ่น่ะ
พี่น้องบ้านเมืองมันมาเย็นแต่มื้อนี้
เขาสิบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวลงทะเลบ่ยาย
ฮัลโหล Hi
โอ้แล้ว
How are you today?
เออฝากกินฮอดบ้านนี่ยาย ฝากกินฮอดบ้านเฮาเนี่ย
โอ้ย สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวน้ำทะเลอีกแล้วล่ะ
วันหยังมื้อนี้
มื้อนี้วันอาทิตย์
จักโมงตอนนี้
8 โมงหรือ9 โมงนี่ล่ะ
บ่เคยเบิ่งนาฬิกา
บ่เคยเบิ่งนาฬิกาจักเทื่อ
โอ้ยาย
บ้านนี้ก็เลยลูกก็เลยพามาพักผ่อน
เออก่อน
กลับเมื่อจังสี่ก่อนสิเปิดร้านอาหารไปเปิดร้านอาหารเที่ยง
เออ
มันบ่ไกลแล่นรถประมาณ20 นาทีก็ฮอด
มื้อนี้อยู่ฮ้านไหนมื้อนี้
มื้อนี้อยู่หันไทยกะลิกคือเก่า
<laughs> เขาบ่ไปไทยออเนียนบ่
เขาไปไทยโอเนียนเอาไทยโอเนียนมื้ออื่นเขาจังเอาไปเขาให้ไปซอยมื้ออื่นเขาหยุด
ได้แล้วเขาสิพาไป
เออแต่เขาสิพาไป
<laughs>
ไปไสก็ได้เงินคือเก่ามื้อละ20 เหรียญ
ปาด <laughs>
<laughs>
เอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เออ
เขาจ้างอยู่แล้วเขาไปขึ้นฮอดบ้านหนองบาก
เขายายเขาคิดฮอด
เขาย้านขึ้นฮอด
เออเก็บเงินได้หลายปานใดตอนนี้
ไม่
นับบ่ได้นับบ่มีเวลานับ
บ่ได้นับได้ไม่ได้เก็บเขาคลังเขาคลังเขาคลัง
เก็บอย่างเดียว พ่อใหญ่ได้หลายปานใด
พ่อใหญ่ก็บ่ได้นับคือกันเพิ่นฝากคลังนำลูกสาวเพิ่นเขาแม่แยกต่างหากแล้ว
เอ้า คือบ่ได้ฝากกับยาย
บ่เป็นมันย้านยายลักของเพิ่น <laughs>
<laughs> เคยรักของเราบ่
เคยเห็นแล้ว
<laughs> พ่อใหญ่ก็บ่ไว้ใจ
บ่อยู่เมืองไทยพ่อใหญ่บ่บายเงินเด้เพิ่นให้ยายบายแต่มาฮอดพี่
มันบ่เป็นเจ้ารักของเราหรือว่าเราบ่ได้บาย
เราบ่ตั้งบ่บายเราว่าเรารักษาเงินบ่กุ้มเฮ็ดเสีย
เราตั้งบ่บาย เออเรามักไปซื้อของ
มักซื้อของแล้วเข้าบิ๊กซีขนเอาหมด เงินมึงมีบ่มีกูสร้างกูเอาเรียบร้อยล่ะเต็มรถแล้วเมื่อบาดว่าซั่น
<laughs> เออ
มาพี่ เขาบ่ให้ยุ่งเงินกันเลยของไผของมันเก็บเงินแข่งกัน
เก็บเงินแข่งกัน
เออผู้ใดสิได้หลายกว่ากัน
ปาดตัวสิบ่ได้ใส่กระสอบเมื่อบ้านมื้อนี้
ว่าไง3 ปีว่าสิให้ได้เงินแสนเหรียญเด้
โอ้
แสนเหรียญ3,200,000
เออ
จังสิเมื่อ
จังสิเมื่อ
แม่นสิพยายาม
เออ จังสิได้พ้อกันบอกพี่น้องกันมาฮอด3ดอนโอ้ย300,000ดอนนี่บ่เมื่อแม่นบ่เป้าหมาย
เก็บให้ได้ บ่
ปาดโธ่เป็นเงินจักบาทไทยอะยาย
แสนดอลเด้บ่แม่น300,000
300,000ดอลลาร์มันเป็นเงินไทยจักบาท
โอ้ยแสนละเท่าไหร่ล่ะ
ณตอนนี้ก็
หมื่นละ300,000แสนละ3 ล้าน
เดี๋ยวนี้แฮงแพงแม่นบ่
3,200,000
3 ล้าน 2
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง3 ล้าน 2โอ้ยอย่าเฝ้าคิดให้มันฮอดมือเพราะเผื่อมันได้หลายก่อนนะยายเนาะ
เออ
เอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าฟ้าวตัวน้ำมันสิเบิดเวลาก่อน
<laughs> บ๊ายบายเด้อพี่น้อง
โอเคบ๊ายบาย